โอเคครับก็สวัสดีชาว XSHOT ทุกคนกันด้วยนะครับผมตอนนี้ก็อยู่กับผมนะครับกังฟูนะครับวันนี้นะครับผมก็มากับลูกซอง แปดจุดห้า นะครับก็เป็นลูกซองกระบอกแรกของเกม XSHOT เลยนะครับที่เป็นลูกซอง แปดจุดห้า ดาวนะครับเดี๋ยวคลิปนี้นะครับก็จะเอาลูกซองตัวนี้นะครับมายิงมัมมี่นะครับเนื่องจากที่ไม่เอาบอมมายิงนะครับเพราะว่าห้องนี้เป็นห้องปิดบอมนะครับ ไปลุยเฮียแล้วตรงนี้ใครเป็นมัมมี่หรือเปล่า ไม่รู้นะครับโดนแฟดนะครับ แม่งมันคนมันชอบปาแฟดกันนะครับเฮ้ย มาแล้วว่ะมาดิ เฮ้ยโดนดูด ห้องนี้มันโนมันไม่โนดูดหรอเดี๋ยวโอ้โห ก็ว่าแล้วทำไมมันถึงดูดเรานะครับ
นี่
เชี่ย ระเบิดไปเลยครับบึ้ม ตกมาล่วงไม่มีใครล่วงเลยอ่ะ โอเคครับไปครับลุยเลยครับ
ไอ้เหี้ยไม่โดนหยุดแม่
เออเอาดิมีคนด่าด้วยนะครับ ตายไปนะครับสวย หลังเข้าเพื่อนแตกเปล่าเอาแตก
อ๋อไอ้เหี้ยยืนอย่างนั้นแล้วรอดด้วยเมื่อกี้ไอ้สัตว์
อะไรวะคนในห้องเขาบ่นอะไรกันวะ
มอร์นิ่งขุนซีสุดหล่อดอยังหอมโอ้
อ๋อ เราขออนุญาตปิดเสียงเกมเสียงไมค์ในเกมนะครับผมฮะ ลุยกันต่อนะครับเมื่อกี้ผมนึกว่ามันจะแบบไม่มีตัวดูดไงนะครับก็เลยเล่นประมาทไปหน่อยนะครับ ก็นั่นแหละครับปิดบอมนี่ก็คือมัมมี่ก็จะโหดมากนะครับ คนแบบไม่มีทรงชนะเลยอะ โดนแฟลอีกแล้วกู โอเค ยิงธนูทิ้งไปก่อนแล้วกันนะครับอุ้ย มันล่วงไปแล้วนะโอเคครับ สวย ไปครับ ข้างบนนี้มันรอดไหมเนี่ยมันไม่รอดแน่เลยว่ะ ผมดูทรงแล้วนะครับ เพื่อไม่มีทรงรอดเลยอะนะครับ นี่เดี๋ยวตรงนี้ดีกว่านะครับ ชัวร์ อาจจะรอดครับแต่ผมว่ารอดยากนะครับตรงนี้มาเร็วมาเร็วมาเร็วอยู่ด้วยกันเร็ว สวย มีคนอยู่ด้วยผมก็อุ่นใจนะครับโอเคดีก็อยู่คนเดียวเนาะ โอเคครับ มาเลยครับผม แบบมีแอนิเมชันปืนด้วยเวลาสับอะไรเงี้ยนะครับเฮ้ยปืนไฟตามมาแล้วว่ะโอเคสวยครับ อยู่ด้วยกันได้ครับอยู่ด้วยกันได้ มาเด ตายปะ มันไม่ตายสักทีวะ ตายครับเรียบร้อยครับ โอ้โดนไฟเผา มาครับ สามารถคลิกขวาซูมเพื่อยิงเป็นปืนกลได้นะครับ เฮ้ยเอ้า แตกได้ไงวะเฮียเดี๋ยวนะมันมีโปรเหรอวะห้องเนี้ย ก็ยืนอยู่ข้างบนนะครับแต่มันแตกได้ไงวะ ข้างหน้าเข้ามาไม่ได้แน่นอนนะครับน่าจะโดนตบจากโดดตบโดนจากโดดตบนะครับเออ ไม่เนียนไม่เนียนครับไปตายไปนะครับ เนี่ยมันน่าจะโดดตบจากตรงเนี้ยครับไอ้กล่องเนี้ยนะครับเนี่ยตัวเนี้ย แล้วแบบเพื่อนเราก็ไปยืนบนรั้วนะครับเออเขาคงไม่รู้อะเนาะ เฮ้ยแล้วตัวนี้มันทำอะไรข้างบนวะ ล่วงไหมโอ้ล่วงเรียบร้อยครับแตก สวยครับ ก็ขออภัยนะครับถ้าคลิปนี้เป็นมัมมี่ค่อนข้างบ่อยนะครับ นี่ไงนี่เป็น เฮ้ย โอเคครับ ไปไหนแล้ววะ เพื่อนเราเข้าโรงไปแล้ว <laughs> โอเคครับผม โอ้โหข้างนอก สองตัวเลยทุกคนที่ผมเล่นไม่ได้แน่นอนแน่นอนนะครับข้างนอกเนี่ย รอมีเข้ามาเลยครับ หรือว่าเราจะลองยิงไกลๆดูไหม ซูมยิงอะไรเงี้ยนะครับ work ป่าวะ มันก็ work นะครับแต่ว่ามันจะตายให้เราไหมเนี่ย มาดิ เชี่ยผมจะโดนดูดไหมไม่โดนนะ ปึ๊บ ไปครับมา ขึ้นมาดีมัมมี่นะครับ โอเคครับผม มันออกห้องไปเลยอะโดนยิงจนออกห้องไปเลยอะนะครับ ตัวนี้มันเปิดโล่ โอเค ระวังตัวดูดนะครับนี่ไงมันดูดแล้วนะครับ ยิงให้เพื่อนครับยิงให้เพื่อนนะครับ ได้หนึ่งคิวครับ อุ้ยไอ้นี่มันเปลี่ยนด้วยเหรอไอคอนค่าผมเพิ่งรู้เนี่ย ซองไม่เข้าเกมมาแบบสามสี่ปีนะครับนั่นผมเพิ่งรู้ว่ามันเปลี่ยนไอคอนค่าด้วย ขอไปครับ ได้กล่องกระสุนมาแล้วครับผมอุ่นใจได้ในระดับหนึ่งนะครับเพราะว่าเรามีลูกกระสุนธนูนะครับ หรือว่าเราจะลงไปล่าเลยนะครับตอนนี้ไปดีกว่าล่าดีกว่านะครับไป เลยครับผม ฆ่ามัน เฮ้ย โหแต่แบบหน้าสั่นมากครับ ตายครับผม โอเคครับหน้าค่อนข้างสั่นนะครับต้องขออภัยนะครับ ไม่ได้คิวด้วยนะครับมา มาดิ มาดิ <laughs> ทุกคนทุกคนอาจจะแบบไม่ได้เวียนหัวแค่คนเดียวนะครับผมก็เวียนหัวเหมือนกันนะครับแต่ลูกซองตัวนี้นะครับ คนเล่นก็เวียนหัวเหมือนกันนะครับ แต่ว่าอยากได้คิวไงนะครับก็ต้องลุยครับผม มานู่น สวยครับ เรียกกระสุนเรียกเรียกกัน <laughs> เรียกกระธนูไว้กันกันเขาเรียกอะไรนะ ลิ้นพันหมดแล้วนะตอนนี้ กันกันเหนียวนะครับเอออุ้ยลิ้นก็พันมัมมี่ก็มานะครับ มันจะตายไหมเนี่ยเออเอาธนูยิงแม่งเลยนะครับแม่งไม่ตายสักทีนะครับ โอเค ไปหาต่อครับเฮ้ยเกิดอะไรตรงนี้ครับ ถ้าผมซูมยิงอ่ะมันจะเป็นยังไงวะ ซูมยิงมันก็ยิงดีอยู่นะครับแต่ว่ายิงยากนิดนึง มันไม่แรงอ่ะมันไม่ค่อยสะใจนะครับ กระสุนหมดแล้วนะครับ เอาธนูไล่ยิงแม่งเลยนะครับนี่ไง ชาร์จตำรวจจ้วงแตกครับผมร้อย มาเด ลูกซองกระสุนไม่จำกัดเอามายืมหน่อย มาดิครับอัดเลยครับเนี่ยอุ้ยเอาหลังเข้าไอ้เหี้ยคือลูกซองตัวเนี้ยแม่งเนี่ยแบบยังยิงหน้าไม่สั่นเท่าลูกซองไอ้ แปดจุดห้า นะครับผมเออ โอ้เป็นตาแรกด้วยนะครับที่คนชนะ สุดยอดครับ <laughs> โอเคครับผมไม่เป็นไรนะครับเราเป็นมัมมี่ตอนท้ายเกมก็ถือว่ารอดแล้วกันเนาะยังไงมันก็จบอยู่ดีนะครับเออ นะครับ เล่นข้างบนเลยครับรอแฟดนะครับรอคนละปาแฟดเสร็จก่อนนะครับค่อยออกไปนะครับ ไม่งั้นเราจะแบบว่าเป็นลูกหลงนะครับโดนตบอะไรเงี้ยนะครับอย่าเพิ่งออกไปตอนนี้ นี่นี่เป็น โอ้วิ่งออกไปแล้วครับ ไหนทำอะไรอ่ะเฮ้ยมันอยู่ในควันโอ้โห มาดิ ไปแล้วผมไม่อยู่แล้วครับ โอเคครับ เพื่อนขึ้นข้างบนกันนะครับ เพื่อนจะโดน มาดิวะ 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 โอ้ยแตกกันหมดแล้วนะครับตรงนี้นะครับ สวย มาดิตัวล่องหนนี่ไงตายไปนะครับ เอ๊ะช็อตไปเลยเอ้ยมาแล้ว เอาแตก กระสุนธนูอยู่ไหน โหแตกปะเนี่ยอย่างงี้กู ยังรอดอยู่ครับปัจจุบันยังรันอยู่นะครับไปข้างบนข้างบนก็มีสองตัวเลยไอ้ข้างบนไม่กดล่องหนเลยครับทุกคนเห็นปะ มาดิวิ่งไวเหรอ อุ้ยล่องหนมา มาแล้วครับมันมาแล้วครับมันมาแล้วครับ อุ้ยติดอะไรวะเนี่ย มาดิครับ มาดิครับอุ้ยกระสุนธนูหมดตายดิกูเงี้ยโอ้โหเรียบร้อยครับไม่รอดครับ <laughs> เฮีย โคตรเยอะเลยนะครับ โอเค ก็อีกสามตาก็คือเกมจบแล้วอะนะครับ มันมีแม่งโหดมากนะครับพวกนี้ มันไม่ปิดบอมเอ้ยมันปิดบอมไงนะครับเนี่ยผมเอาบอมมาเล่นไม่ได้นะครับมัมมี่มันก็เลยโหดเป็นพิเศษนะครับเออไม่แปลกหรอกนะครับ ไปนู้นเนี่ย ผมเป็นด้วยว่าตอนนี้เฮีย เอา เอาอย่างนี้ตาย ตายปะ เฮ้ยโดนหน่อยโดนหน่อยโดนโอ้แล้วใครไปยิงต้านวะข้างบนมันรักเพื่อนจังวะ โอเคครับ ตายครับ เรียบร้อยล่วง ล่วงปะแตกเรียบร้อยครับตรงนี้ ตัวนี้ตัวหนึ่ง ยังไงดี โอ้โดนแฟดว่ะทุกคนเนี่ย มันโดนเหมือนกันปะเนี่ยคนมันก็น่าจะโดนเหมือนกันนะครับอุ้ยโดนไปทีนึงครับไม่ตายด้วย มาดิมาดิ โอ้โหตายธนูเรียบร้อยครับ โอ้หมดแล้วครับผมตัวนี้นะครับ ถ้าผมปาระเบิดใส่มันอะมันจะตายปะวะนี่ไงมันโดนหน่อยนึงนะครับ โอ้ธนูมันกระสุนเยอะจังวะโอเคครับ เฮ้ยมันมันจุกมันจุกมันจุก อุ้ยเกือบมึงเกือบมึงเอาไงอะ มาดิ หนีไปไหนครับกระสุนธนูจะหมดแล้วครับเรียบร้อยครับตายครับ กระสุนธนูธนูหมดก็เรียบร้อยครับตายเลยนะครับ รอดยากครับถ้าไม่มีธนูนะครับ เฮ้ยดิ เอาเรียบร้อยล่วง เรียบร้อยครับล่วงดิรออะไรอ่ะ ตบมันตบมันเอาให้ตายนั่นแหละสวย ตายครับเรียบร้อย ตัวท้ายครับอยู่ไหน ตัวสุดท้ายมันอยู่ไหนวะ เรียบร้อยแตกวะไอ้ตรงนี้นี่ไงใช่หรอไม่ใช่นี่วะ โอเคครับ ก็ถ้ามันไม่ชนะอีกสองตาก็คือเกมจบแล้วนะครับไปลุย let's go เลยครับ คือแบบช่วงไหนที่แบบถ่ายด่านไหนมันก็เจอด่านนั้นรัวๆเลยนะครับเช่นไหนว่าด่านถ่ายด่านไหนเนี้ยอ่าสนามเด็กเล่นล้างนะครับก็เจอแบบหลายติดต่อกันหลายคลิปเลยนะครับเออนะครับพอจะถ่ายวิหารฟาโรห์แม่ก็เจอวิหารฟาโรห์โคตรบ่อยนะครับ เออ โคตรบังเอิญเลยนะครับ ปึ๊บนะครับมา เล่นตรงนี้ครับตรงนี้ไม่โดนแบนนะครับสามารถโดดมาเล่นได้นะครับแต่อย่าขึ้นป้ายไอ้ข้างบนเนี่ยนะครับเล่นไม่ได้นั่นนะ โอเคครับ ไปเลยนะครับรอครับรอมัมมี่มาเดียวนะครับตอนนี้ โอเคเครื่องแตกซูมยิงไปเด็ดนะครับโอ้โหวิ่งอย่างไวปืนยิงไม่ทัน <laughs> โอเคครับผม เอาเดเอาเดขึ้นมาเด เออยิงไม่ทันจริงอะเนี่ย นี่ครับข้างบนเหมือนจะไม่มีนะ มีปะวะไม่มีแหละนะครับโอเค มาแล้วมาแล้วมาแล้ว เดี๋ยวรอมันขึ้นมานะครับเดี๋ยวผมจะโดดลงไปนะครับ หรือว่าเราจะรอมันโดดมาวะ รอมันโดดมาก็ได้นะครับลองดูนะครับดูว่าจะรอดปะ มาโดดมา รูไหนรูไหนรูไหน อุ้ยโอ้โหตายวะเฮีย โอ้โหมันตบได้ไงวะ มันอยู่บนหัวเราเลยนะครับ โอ้โห เล่นยากมากแล้วแบบยิงไม่เด้งด้วยนะครับผมประเด็นเลยอะ โหดจริงโหดจริงคนนี้โหดจริงครับผมยอมรับเลยนะครับ เออเขาที่สองของห้องอะเนาะไม่โหดไม่โหดอะแปลกเลยครับ เออตายเรียบร้อยโอ้โหโหดสัตว์นะครับ มีปืนอะไรที่มันโกงๆไหมอะ อืมไม่มีเลยอะตัวเนี้ยนะครับ อี เอ็กซ์ แปดจุดห้า ก็ไม่ได้รับมาแน่เลยนะครับใช่วะเออ อี เอ็กซ์ แปดจุดห้า ผมไม่ได้รับมาจริงด้วยนะครับ มีแค่ลูกซองซันมูนนะครับตอนนี้ อะไรครับ จุดนั้นน่ะมัน work นะครับถ้าแบบมีพวกปืนดีๆนะครับ ลูกซองมันยิงไม่เด้งอ่ะโหมดมัมมี่อ่าโหมดมัมมี่เนี่ยครับ อีโวนะเออ เฮ้ยไอ้เหี้ยมีคนเป็นตรงนี้ ขอยิงตัวฟรีหน่อยนะ โดนตบไหมเนี่ยกู โอเคครับตายครับ ก็คือถ้ายิงเต็มๆเนี่ยแป๊บเดียวก็ตายนะครับเออถ้าแบบมัมมี่มันไม่สู้เราอะ อย่าเก็บกระสุนนะอย่าเก็บกระสุนนะอย่าเก็บกระสุนนี่ไงกล่องกระสุนนะครับ ไปครับ ของที่จำเป็นมากนะครับกล่องกระสุนเนี่ยนะครับ เข้าปะไม่เข้านะโอเคสวยครับ มา ตอนนี้เป็นเกือบครึ่งห้องแล้วครับเปิดเกมมาได้แค่แป๊บเดียวเองนะครับ เฮ้ยข้างในมีคนดัก มาดีมาดีมาดี เปิดไปแล้วครับ มีเหรอวะไปไหนแล้ววะ มันดักอยู่ตัวหนึ่งไม่ใช่เหรอเมื่อกี้ นี่ไงมันดักอยู่ครับมันดักอยู่ตัวหนึ่งจริงด้วยครับ ลองยิงกระสุนธนูไปแล้วมันขึ้น damage นะครับ มาดิ ตายเรียบร้อยครับ ซุ่มยิงไปนะครับเอ้ยขึ้นมาแล้วขึ้นมาแล้ว นี่ครับอัดเข้ามุมไปเลยนะครับ เรียบร้อยตายครับ แตกชัวร์นะครับ ระวังนะเพื่อน มาเอ้ยขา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  เอออู้มันโดดมาแล้วครับข้างบนมาแล้ว มาดิตาย ตายครับเรียบร้อยเฮ้ย โอเคครับขึ้นมาไม่หยุดเลยครับผม โหนัวมากนะครับตอนนี้ อุ้ยโดนโป้งเหน่ง โอเคตายหมดแล้วครับข้างบนนะครับ เหลือเอ้ยโอ้โห วิ่งมาโคตรไวเลยเชี่ย โอ้โหมาแล้ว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 โอ้โหตาย เรียบร้อยครับตาย <laughs> โอเคครับห้องนี้ก็จบเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับถ้าใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์ subscribe กับผมด้วยแล้วกันเนาะแล้วก็เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ